สวัสดีครับ PeMee Channel คลิปนี้ จะมาชวนเพื่อนๆ ทำ ปลากะพงทอดเกลือ ทานคู่กับ ยำมะม่วงกันนะครับ ปลากะพง นำไปคลุกกับเกลือ พักไว้แล้วก็เดี๋ยวเรานำไปทอดนะครับ ส่วนของน้ำยำก็จะมี น้ำปลา น้ำมะนาว มะม่วงเปรี้ยว จะสับหรือจะซอยออกมาเป็นเส้นๆก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย พริกแดง หอมแดงซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็จะมีขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือ จะเปลี่ยนเป็นผักชีก็ได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทอดปลากันก่อนครับ เรามาเริ่มลงมือทอดปลากันเลยครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับเราค่อยเอาปลาลง การทอดปลาใช้ไฟกลางนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนดีแล้วครับ ปลาลงแล้วก็ปิดฝาไว้เลยครับกันน้ำมันกระเด็น เวลาทอดเอาด้านที่เป็นเนื้อลงก่อนนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะ หนังจะได้ไม่หลุด ใช้เวลาทอด พอสมควรนะครับ ตอนนี้ข้างล่างน่าจะสุกเหลืองดีแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับปลากันครับ ปลากะพงตอนลงทอดอย่าไป เขี่ยอย่าไปอะไรเลยนะครับ เนื้อค่อนข้าง จะยุ่ยง่าย เวลาทอด วิธีสังเกต ว่ามันสุกดีหรือยัง ดูจากน้ำมันนะครับ ถ้าไม่มีการกระเด็น ไม่มีการแตก น้ำมันเดือดๆอย่างนี้ก็ถือว่าข้างล่างเริ่มสุกใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราทอดด้านหนัง ให้กรอบๆดูน่าทานนิดนึงนะครับ เรามาลงมือทำยำมะม่วงกันครับ ใส่น้ำมะนาวครับ น้ำยำควรจะมี รสชาติ เปรี้ยวหวานตามด้วยเค็มนะครับ หรือถ้าเพื่อนชอบรสที่นอกเหนือ กว่านี้ ก็ปรุงตามที่ตัวเองชอบได้นะครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ คนให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลายดีๆเลยนะครับ ชิมรสนิดนึงครับ ผมขอเติมหวานนิดนึงครับ เมื่อน้ำตาล น้ำมะนาวน้ำปลาเข้ากันดีแล้ว ใส่มะม่วง หอมแดง ที่เราซอยไว้นะครับ พริกเพิ่มความเผ็ด ชอบมากชอบน้อยกะเอานะครับ ค่อยๆคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันครับ พอทิ้งไว้สักครู่ น้ำ จากหอมจากมะม่วงมันจะออกมาอีกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยนะครับ ขึ้นช่าย ชอบหรือไม่ชอบอันนี้ แล้วแต่เลยนะครับ เม็ดมะม่วงโรยหน้าทิ้งไว้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับยำมะม่วง เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ ปลากะพงทอดเกลือ ทานคู่กับยำมะม่วง ทำไม่ยากนะครับ แต่เวลาที่ใช้ในการทอดปลา อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง ยังไงลองทำดูนะครับ ขอบคุณ ที่ ติดตามรับชมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ